สิบ เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับซาโบแป๊บอัคคีเฮ้ยไม่ใช่เขาเปลี่ยนแล้วเป็นซาโบจักรพรรดิเพลิงในเรื่องวันพีซสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับสำหรับสามพี่น้องร่วมสาบานอย่างซาโบที่พวกเรานั้นรู้จักและก็คุ้นเคยกันดีซึ่งเรื่องราวของเขานั้นนะครับมันก็มี Easter egg บางอย่างในการซ่อนอยู่เยอะเลยเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage แล้วก็แอป Bilibili ของผมรับชมได้ทุกช่องทางเลยและเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่เรื่องที่หนึ่งการปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกของซาโบโดยซาโบปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในมังงะวันพีซตอนที่ห้าร้อยแปดสิบสามส่วนอนิเมะนะครับก็ตอนที่สี่ร้อยเก้าสิบสี่โดยเป็นเรื่องราวการย้อนอดีตของเหล่าพี่น้องร่วมสาบานซึ่งในตอนนั้นนะครับซาโบก็ยังอายุเพียงแค่สิบขวบเท่านั้นแล้วก็มีส่วนสูงอยู่แค่หนึ่งร้อยเซนติเมตรและมาในภายหลังนะฮะในมังงะวันพีซเล่มที่หกสิบได้มีการเฉลยนะครับเกี่ยวกับวันเกิดของซาโบโดยซาโบนั้นนะครับเกิดวันที่ยี่สิบมีนาคมซึ่งในตอนแรกนะครับที่มีการเปิดตัวซาโบมาพวกเราก็คิดแหละครับว่าเฮ้ยซาโบเนี่ยได้ตายไปแล้วในตอนเด็กนะครับในตอนที่เขานั้นออกทะเลครั้งแรกมาต่อที่เรื่องที่สอง Easter egg ที่อาจารย์โอดะใส่ไว้นะครับว่าซาโบนั้นยังไม่ตายโดยจะเป็นมังงะวันพีซตอนที่ห้าร้อยห้าสิบแปดโดยในช่วงนั้นนะครับในเรื่องของวันพีซยังเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับในมหาสงครามอย่างมารีนฟอร์ดซึ่งแน่นอนเลยครับว่าในตอนนั้นนะครับยังไม่มีตัวตนของซาโบแล้วก็ไม่มีการเล่าเรื่องราวการย้อนอดีตในวัยเด็กของซาโบด้วยแต่ว่าอาจารย์โอดานั้นได้ทำการใส่ Easter egg เล็กๆเอาไว้นะครับเป็นการหยอดเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยจะเป็นฉากที่เอสนั้นนะครับนึกถึงวันเก่าๆของเขาวันที่เขานั้นดื่มเหล้าร่วมสาบานเป็นพี่น้องกันกับลูฟี่นะครับหากใครสังเกตดูดีๆจอกนะครับในการที่ว่ารินเหล้าในการกินกันเนี่ยมันจะมีซ่อนเล็กๆแหละครับว่ามันจะมีทั้งหมดสามจอกด้วยกันนะครับแต่ว่าจะเป็นการเห็นเล็กๆเลยนะครับลองดูดีๆนะครับที่มุมซ้ายสุดเลยนะครับของการดื่มร่วมสาบานกันแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่สามนะครับ Easter egg ที่ใส่เอาไว้ว่าซาโบนั้นยังไม่ตายก็สำหรับใครรับชมวันพีชก็จะทราบแหละครับว่าช่วงชีวิตในวัยเด็กของซาโบนั้นนะครับเขาออกเดินเรือไปแล้วก็ตายใช่ไหมเลยครับซึ่งในตอนนั้นทุกคนคิดว่าซาโบเนี่ยตายแน่นอนแล้วนะครับจนกระทั่งมีการเปิดตัวซาโบอีกครั้งหนึ่งนะครับในอาณาจักรเดสโรซาที่ปลอมตัวเป็นลูซี่นะครับมาแทนที่ของลูฟี่แต่จริงๆแล้วนะครับมีการหยอด Easter egg ไว้ก่อนหน้านี้นะครับในมังงะวันพีซตอนที่หกร้อยหกสิบแปดจะมีฉากนะครับที่มีการวางสาเกนะครับที่หน้าหลุมศพของ เอส ยู โดยแท้ที่จริงแล้วนะครับมันมีการวางสาเกไว้ทั้งหมดสามอันด้วยกันนะครับซึ่งมันก็เป็นความหมายที่ใส่เข้ามาแหละครับว่าพี่น้องร่วมสาบานคนที่สามอย่างทางด้านของซาโบนั้นยังไม่ตายนะครับแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งเป็นการใส่ Easter egg มานะครับของอาจารย์โอดะที่แนบเนียนเลยเลยครับจนทำให้ทุกคนนั้นนะครับแทบไม่สงสัยเลยกับ Easter egg นี้ แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ สี่ การจัดอันดับความนิยมนะครับของตัวละครในเรื่องวันพีซในประเทศญี่ปุ่นนะครับครั้งที่ หก โดยครั้งนี้นะครับก็มีซาโบในการจัดอันดับด้วยนะครับโดยเขานั้นได้รับความนิยมสูงสุดถึงอันดับที่ เก้า เลยจึงนับได้ว่าซาโบนั้นได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะครับในเหล่าบรรดาตัวละครนะครับของคณะปฏิวัติ แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ ห้า ในเหล่าบรรดานะครับสามพี่น้องร่วมสาบานซาโบนับได้ว่านะครับเป็นตัวละครที่สูงที่สุดแล้วนะครับใน สาม คนนี้ โดยไล่เรียงกันมาเลยนะครับเตี้ยสุดเลยเนี่ยก็คือลูฟี่นะครับลูฟี่นั้นสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรรองลงมานะครับก็คือทางด้านของ S นะครับ S นั้นนะครับที่เราเห็นสูงๆแบบนั้นสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับแต่ผลปรากฏว่านะครับพอมาวัดรวมนะครับตัวละครทุกคนกลับกลายเป็นว่าซาโบนั้นนะครับเป็นตัวละครนะครับที่มีส่วนสูงเยอะที่สุดแล้วนะครับในเหล่าบรรดาสามพี่น้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่หกนะครับในเหล่าบรรดาอาหารทั้งหมดเลยนะครับที่ซาโบชอบมากที่สุดแล้วก็คือทางด้านของราเมงซึ่งตรงนี้นะครับก็มีการเปิดเผยนะครับใน Bible Card One Piece Visual Dictionary นะครับเกี่ยวกับข้อมูลของซาโบซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเขานั้นชื่นชอบราเมงที่สุดแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็น Easter egg นะครับในการใส่เพิ่มเติมขึ้นมาโดยผู้ที่พากย์เสียงซาโบในตอนเด็กนั้นอย่างคุณจุนโกะทาเคยูชินะครับก็เป็นคนเดียวกันที่พากย์เสียงนารูโตะด้วยนะครับหากใครนะครับติดตามการ์ตูนนารูโตะจะทราบแหละครับว่านารูโตะก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ชอบกินราเมงด้วยเช่นกันนะครับมันเป็นความบังเอิญที่เชื่อมโยงกันเลยเพราะซาโบก็ชอบราเมงนารูโตะก็ชอบราเมงนะครับดันกลายเป็นความชอบอันเดียวกันนะครับของคนพากย์เสียงด้วยแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่เจ็ดนะครับโดยปัจจุบันนี้ซาโบนะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าเขานั้นสามารถใช้ฮาคิได้แค่รูปแบบเดียวเท่านั้นก็คือใช้ฮาคิเกราะเท่านั้นนะครับโดยใช้ท่ากรงเล็บมังกรซึ่งผมต้องขอบอกก่อนละกันนะครับว่าเป็นเพียงแค่การเปิดเผยในตอนนี้เท่านั้นเพราะอนาคตนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีการเปิดเผยนะครับว่าสามารถใช้อย่างอื่นได้นะครับเช่นเดียวกันกับการที่เขานั้นเป็นผู้ครอบครองพลังผลเมราเมรานะครับหรือว่าผลไฟนะครับซึ่งแน่นอนหากซาโบปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะได้เห็นความสามารถของซาโบที่มันคุ้นชินมากกว่านี้และอาจจะมีนะครับเกี่ยวกับฮาคิที่เพิ่มขึ้นมาหรือพลังผลปีศาจนะครับที่มันโดดเด่นมากกว่านี้แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่แปดนะครับค่าหัวของซาโบในปัจจุบันที่มีการเปิดเผยอยู่ที่หกร้อยกับอีกสองล้านเบลีซึ่งหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันน้อยจังเลยเนี่ยซาโบเบอร์สองนะครับของคณะปฏิวัติคือจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะแปลกอะไรนะครับด้วยสถานะของซาโบในตอนนี้เป็นคนของคณะปฏิวัติจะทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นนะครับก็ต้องเป็นเรื่องที่มันลับสุดๆเลยจึงทำให้นะครับคดีต่างๆของซาโบนั้นนะครับมันก็เลยไม่กระฉ่อนโลกสักเท่าไหร่จึงทำให้นะครับค่าหัวของเขาก็เลยไม่ได้เพิ่มมากขึ้นไปนะครับตามชื่อเสียงนะครับกับวีรกรรมวีรเวรที่เขาทำแต่จากสถานการณ์ล่าสุดที่เขาได้เป็นจักรพรรดิเพลิงในเรื่องวันพีชอันนี้เนี่ยกล้าฟันธงได้เลยแหละครับว่าค่าหัวของซาโบนั้นพุ่งสูงปี๊ดแน่ๆซึ่งแน่นอนแหละว่าในเรื่องวันพีชนั้นนะครับไม่ได้แบบว่าค่าหัวสูงแปลว่าเก่งนะอยู่ที่ว่าใครค่าหัวสูงคนคนนั้นนะครับสร้างวีรกรรมต่อรัฐบาลโลกมากกว่า จึงทำให้ค่าหัวของซาโบที่อยู่ที่ หกร้อย กับอีก สอง ล้านเบลีจึงเป็นเรื่องที่ปกติสุดๆ แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่ เก้าสำหรับวันเกิดของซาโบวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับเป็นวันเกิดวันเดียวกันนะครับกับสุดยอดโจรสลัดในตำนานในเรื่องวันพีชอย่างชิกินะครับราชสีห์ทองคำโดยชิกินะครับก็คือเป็นศัตรูคู่อาฆาตนะครับของทางด้านโรเจอร์เลยนะครับและครั้งหนึ่งตอนที่โรเจอร์นั้นถูกจับตัวไปชิกินะครับก็เป็นคนอาละวาดนะครับมารินฟอร์ดซะยับเลยนะครับแต่สุดท้ายก็แพ้ความหมาหมู่นะครับของด้านเซนโงคุกับทางด้านกราฟนะครับแล้วก็ถูกจับเข้าไปขังนะครับในคุกอิมเพลดาวแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขานั้นก็สามารถแหกคุกอิมเพลดาวมาได้นะครับซึ่งทางด้านของซาโบนั้นก็เกิดวันเดียวกันนะครับกับสุดยอดโจรสลัดเลยอย่างชิกิราชสีห์ทองคำแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่สิบนะครับถ้าพูดถึงตัวละครตัวไหนในเรื่องวันพีซที่มีความคล้ายคลึงเสียเหลือเกินนะครับกับทางด้านของซาโบก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับซันจิเพราะว่าทั้งสองคนนี้นะครับก็เกิดในสังคมชั้นสูงด้วยเช่นกันมีฐานะนะครับเป็นเจ้าชายด้วยอย่างซันจินั้นเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรเจอมาดับเบิลซิกส่วนทางด้านซาโบนั้นนะครับเป็นระดับขุนนางเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าทั้งสองคนนี้นะครับได้รับการปฏิบัตินะครับที่ไม่ดีจากพ่อตนเองด้วยเช่นกันนะครับจนทำให้ทั้งสองคนนี้ต้องระหกระเหินนะครับในการหนีจากบ้านเกิดเมืองนอนนะครับซึ่งเป็นอะไรที่มันเหมือนกันแบบสุดๆเลยถ้าทั้งสองคนนี้นะครับมาจับเข่าคุยกันนะครับก็คงจะเป็นเพื่อนรักกันได้ไม่ยากเลยแหละครับเพราะว่านะครับก็เคยตกอยู่สถานะเดียวกันนะครับกับการที่ว่านะครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของทั้งสองคนนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ สิบ เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับซาโบนะครับผู้ใช้แป๊บอัคคีของเรานั่นเองซึ่งแน่นอนแหละว่าในอนาคตนั้นนะครับ Easter egg ของเขาก็คงจะถูกปล่อยมาอีกนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้มี Easter egg นะครับที่มันเยอะเสียเหลือเกินและเหมือนเดิมนะครับหากใครนะครับจะรับชม สิบ เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวละครตัวไหนไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนเรื่องไหนก็แล้วแต่ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลแล้วก็นำเสนอทุกท่านนะครับเฉกเช่นเหมือนเดิมเลยแล้วเหมือนเดิมเนาะหากใครยังไม่ได้กด subscribe อ่าทำอะไรอยู่ล่ะครับฝากกดไว้ด้วยเนาะสามารถรับชมผมได้ทุกแอปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอป Bilibili อันนี้เนี่ยจะลงก่อนเลยนะแล้วก็ Facebook Fanpage แล้วก็ทางด้านของ YouTube นะครับรับชมได้ทุกช่องทางแค่พิมพ์ว่า OverReview สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ